ท่านประธานศาลสูงสุดคิวบา คาร์ลอส ดิเอโก โรดริเกซ เฟรนันเดส ได้เข้าพบกับประธานศาลประชาชนสูงสุดของสปป.ลาวในนครหลวงเวียงจันทน์โดยทั้งสองฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางตุลาการระหว่างสองประเทศและแนวทางความร่วมมือในอนาคตท่านประธานศาลสูงสุดคิวบาได้แสดงความยินดีกับความสำเร็จของลาวในการปฏิรูประบบตุลาการและเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางตุลาการระหว่างสองประเทศทางด้านท่านประธานศาลสูงสุดของสปป.ลาวได้ขอบคุณท่านประธานโรดริเกสสำหรับการสนับสนุนของคิวบาต่อลาวและย้ำถึงความมุ่งมั่นของลาวที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคิวบาทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในเอกสารความร่วมมือหลายฉบับครับซึ่งรวมถึงข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือด้านการพิจารณาคดีและบังคับใช้กฎหมายข้อตกลงที่ว่าด้วยความร่วมมือการศึกษาและฝึกอบรมตุลาการและข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือด้านวิชาการ การเยือนครั้งนี้ของประธานโรดริเกสเป็นการเยือนลาวครั้งแรกของผู้นำตุลาการคิวบาการเสริมสร้างความสัมพันธ์ของตุลาการระหว่างลาวและคิวบา การเยือนครั้งนี้ของคิวบาสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทั้งสองประเทศที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์ของตุลาการ ลาวและคิวบามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมายาวนานครับโดยทั้งสองประเทศเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญามิตรภาพและความร่วมมือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และองค์การสนธิสัญญาป้องกันภูมิภาคเอเชียตะวันออกความสัมพันธ์ของตุลาการระหว่างลาวและคิวบาได้พัฒนาขึ้นอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยทั้งสองประเทศได้ร่วมมือกันในด้านต่างๆครับเช่นการแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญการฝึกอบรมตุลาการและความร่วมมือด้านวิชาการ การเยือนครั้งนี้ของคิวบาคาดว่าจะช่วยส่งเสริมความร่วมมือด้านตุลาการระหว่างทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์